สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ ผลของความบาปนั้นคือความตาย ความตายแปลว่าแยกจากหรือการพลัดพราก ซึ่งนำความเสียใจมาเสมอ พี่น้องครับ บาปทำลายความสัมพันธ์ของพระเจ้ากับเรา และยังสร้างผลลัพธ์ที่เจ็บปวดแก่คนรอบข้าง ดาวิดพยายามปกปิดความผิดของตนจากสายตาผู้อื่น แต่ไม่อาจปกปิดจากสายพระเนตรของพระเจ้า พี่น้องครับ เรื่องนี้เป็นเครื่องเตือนใจเราว่า พระเจ้าไม่โอเคกับความบาป พระธรรม2 ซามูเอลบทที่ 11 ข้อ 26 เมื่อภรรยาของอุริยาทราบว่าอุริยาสามีของนางสิ้นชีวิตแล้ว นางก็คร่ำครวญเรื่องสามีของนาง พี่น้องครับ ความเสียใจเป็นเรื่องปกติเมื่อคนที่รักจากไป แต่สำหรับดาวิดนะครับ เมื่อเราศึกษาไปเรื่อยในตอนท้ายชีวิตของดาวิดนะครับ ผมคิดว่าเขาเสียใจกับสิ่งที่เขาทำ พระธรรม2 ซามูเอลบทที่ 23 ดาวิดได้พูดถึงนักรบที่อยู่เคียงข้างเขา คนสุดท้ายก็ยังเขียนถึงอุริยาคนฮิตไท ซึ่งเขาได้วางแผนจัดการเพื่อปกปิดความผิดนะครับ พี่น้องครับขอให้เราระลึกว่าความผิดไม่มีทางปกปิดได้ มีพระเยซูเท่านั้นที่สามารถลบล้างมลทินบาปนั้นได้ด้วยพระโลหิตของพระองค์ เมื่อมาถึงตรงนี้เราอาจจะมีคำถามในหัวว่า พระเจ้าโอเคกับเรื่องนี้ด้วยเหรอ พระธรรม2 ซามูเอลบทที่ 11 ข้อ 27 เมื่อการไว้ทุกข์ผ่านไปแล้ว ดาวิดส่งคนไปรับนางมาที่พระราชวัง และนางก็ได้เป็นมเหสีองค์หนึ่งของพระองค์ ประสูติโอรสองค์หนึ่งให้พระองค์ แต่สิ่งที่ดาวิดทรงทำนั้นชั่วร้ายในสายพระเนตรพระยาเวห์ พี่น้องครับ พระเจ้าไม่โอเคกับความบาปทุกชนิด พระเจ้ามองความบาปเป็นความชั่วร้ายเสมอครับ แต่เมื่อเรากลับใจหันหน้ายูเทิร์นออกจากความบาป หันมาหาพระเจ้า พระคุณของพระองค์ก็มีพอเพียงสำหรับเราเสมอครับ พี่น้องครับ ในเรื่องความผิดครั้งนี้ ดาวิดได้แต่งเพลงหนึ่งอยู่ในพระธรรมสดุดีบทที่ 51 ผมจะนำมาเพียงส่วนหนึ่งนะครับ พระธรรมสดุดีบทที่ 51 ข้อ 10 และ 11 ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงเนรมิตสร้างใจสะอาดในข้าพระองค์ และขอทรงสร้างจิตใจหนักแน่นขึ้นใหม่ภายในข้าพระองค์ ขออย่าทรงเหวี่ยงข้าพระองค์ไปจากพระพักตร์พระองค์ และขออย่านำพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ไปจากข้าพระองค์ พี่น้องครับ ขอพระเจ้าสร้างใจสะอาด ใจที่หนักแน่น ขออย่าเหวี่ยงเราทิ้งด้วยความพิโรธของพระองค์ ขอความรักของพระเยซูและพระวิญญาณบริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในเราและจะนำหน้าเราไปเสมอ พี่น้องครับ เมื่อเราผิดพลาดทำบาปไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ ความบาปยังเป็นสิ่งที่พระเจ้าไม่โอเคเสมอครับ หยุดใช้สายตาของมนุษย์มองเรื่องความบาป แล้วบอกตัวเองว่าไม่เป็นไร ใครๆเขาก็ทำกัน พี่น้องครับ ในที่สุดบาปเล็กๆนั้นจะดึงเราให้จมลึกลงไปเรื่อยๆ แต่ขอให้พวกเรารีบกลับใจมาหาพระเจ้า มาอยู่ในพระคุณของพระองค์นะครับ พี่น้องครับให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์เป็นความรัก และความรักของพระองค์นั้นมั่นคงอยู่เสมอ ในความรักของพระองค์ พระองค์ทรงมีพระเมตตาและพระคุณมาถึงเราผ่านทางพระเยซูคริสต์ เราขอบพระคุณพระองค์ที่วันนี้พระเยซูคริสต์พระองค์ลงมาบนโลกมนุษย์เพื่อตายไถ่บาปเรา และพระองค์ทรงฟื้นขึ้นมาชนเพื่อเรา เพื่อชำระเราให้สะอาดบริสุทธิ์และทำให้เราได้รับฐานะใหม่ในการเป็นลูกของพระองค์ ขอพระเจ้าเมตตาเรา และจะไม่ปล่อยชีวิตของเราไปตามใจของเรา แต่เราจะพึ่งพาและติดตามความต้องการของพระองค์ ขอพระเจ้านำมาด้วยพระเจ้าค่ะ อธิษฐานทูลขอพระองค์และขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ กับพระธรรมนำชีวิตโดยผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ